สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่เพลาเพลินนะครับ อำเภอคูเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ พอดีมีโอกาสได้มานะครับ ก็เลยจะมาถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านในครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ นี่ครับ นี่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวจอดรถสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพลาเพลิน โอเคครับ
เราเข้าไม่ได้ตัวนี้
ตรงนี้เป็นกาลครั้งหนึ่งนะครับ ณ เพลาเพลินนะครับ โรงเล่นเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ของเล่นนะฮะเนี่ย นี่ครับ ดูครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาชมครับเนี่ย โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยครับ เป็นของเก่าครับ ของโบราณ นี่ครับ มีหลากหลายมากครับ เดี๋ยวดูโซนตรงนี้นิดหนึ่งครับ นี่ เด็กๆ บางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย ดูครับ นี่นะครับ หลากหลายเลยครับเนี่ย นี่ อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ถ้าใครผ่านมาที่เพลาเพลินก็สามารถมาชมได้ครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับ หลากหลายครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูโซนข้างหลังบ้างครับตรงนี้ อ๋อ อันนี้ผีตาโขนครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่บ่มเบียร์ครับเนี่ย นี่ครับ เหมือนกันครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ นี่ครับ ผีตาโขน มาเที่ยวนะครับเนี่ย นักท่องเที่ยวมา อันนี้ก็เป็นโซนตะเกียงครับ แล้วก็มีวิทยุเก่าๆครับเนี่ย นะครับ เนี่ย ทางนู้นด้วยครับนี่ มีเปียโนเก่าๆนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ มีหนังสือนะครับ หนังสือนะครับ นี่ครับ ดูฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูชมโซนอื่นต่อนะครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงครับ นี่ครับ ตรงนี้ อ๋อ ครับ เป็นมุมเก็บของนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมข้างนอกต่อครับ ครับ ตอนนี้เราออกจากในโซนของเก่านะครับ ของเด็กเล่น และก็โซนของเก่านะครับ ตรงนี้จะเป็นหินนะครับ วางซ้อนกันนะครับ นะครับ โซนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ร่มรื่นครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ที่เพลลาเพลินครับ อยู่คูเมืองครับท่านผู้ชม คูเมืองบุรีรัมย์นะครับเนี่ย ใครแวะผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็พามาชมได้ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ รอบๆ ครับ นี่นะครับ ก็จะมีโซนข้างในอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูโซนด้านหน้าก่อนนะครับ บรรยากาศดีฮะเนี่ย นะครับ มีเพลงฟังเบาๆ ด้วยนะครับเนี่ย นะครับ สวยจริงๆ ครับ ต้องใช้เวลาเป็นวันเหมือนกันนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นของเล่นครับ แต่ว่าเขาเขียนว่าห้ามปีนป่ายครับนั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งสะพานฝั่งนู้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ นะครับ ฝั่งสะพานฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นมีบ้านไม้นะครับ ของเล่นต่างๆ ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ มีรูปปั้น ร.5 ด้วยครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมตรงนี้นิดหนึ่งครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องประชุมครับท่านผู้ชม นี่ห้องประชุมนะครับ สวยงามนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปครับ ตรงนี้เป็นโซนของฝากครับข้างใน ครูจูครับ ตรงนี้เป็นโซนของฝากนะครับ โอเค
เข้าไปชมเลยค่ะ
เปิดเลยฮะ นี่ครับ โอเคครับเนี่ย สวยงามเยอะมากครับ ก็มาซื้อของฝากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย โอเคครับ ตรงนี้เป็นจุดบอกนะครับ พื้นที่นะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นโซนๆอย่างเงี้ย นี่ ครับประมาณนี้นะครับ สามารถเดินชมได้ กำลังเดินทางครับ
แล้วพวกกระต่ายถ่ายต้นไม้หรือถ่ายคน
มาจุ่มเดียดติดเนาะ มันนึกยืน
ที่นกยืน
จี้คือเดียดไปปรือ
พี่อ้อยทำไมไม่ถึงกันหนูนะ
น้ำหน้าไม่ได้ถ่ายรูปหรอ
ตายกมองไม่เห็นค่ะมันยังไม่ทันต้องให้คนยกให้
ยกอะไรครับ
ต้นไม้
สะอาดนะ สะอาดนะ
นี่ไงสระว่ายน้ำมันทำให้ไม่พาลงน้ำ
สายนี้ผักตบชวา
นี่ลงคนเดียวเลยนะ
สามารถกินได้
เรามาเดินสำรวจแล้วเมื่อเช้า
เรายังไม่ได้
เราจะมาเล่นอะไรนะไต่เชือกนะคะ
ตกตุ๊ก
อันนี้อะไรยางแบน
เป็นทางนี้
อายุเกิน18เป็นพ็อป
ไหนอันนี้บอก
เนี่ยก็เป็นเนี่ยเราเนี่ยหนึ่งสองสาม
ก็มานั่งข้างเดียวกันอีก
หลังซ้ายแม่นครับทำไมฝั่งพี่มันสูง
เรียรถบอก
อะไรของเรา
เรียกรถ
เรียรถ
เรียกรถเหม็น
เรียรถ
โอ้สนอเตอร์เดอเดอร์
อุ้ยอุ้ยเพลา
นี่ครับเป็นอุทยานเรียนรู้เพลาเพลินครับ นี่
กันเลยจมน้ำพวกเองหัวเราะเยอะมันนะ
ชึบมาถึงแล้ว อันนี้ทำอะไรต่อครับเนี่ย
ชมดอกไม้ครับ
อ๋อชมดอกไม้ครับ
ไม่นางรักสวย
เออเหมือนเนาะ
อึ๊บ อ๋อชมดอกไม้ครับตรงนี้ หน้าพันครับตรงนี้
โซนนี้นะคะ จะเป็นโซนที่ 2 ของเพลาเพลินนะคะ ก็จะเป็นโซนอุทยานการเรียนรู้นะคะ ด้านในนะคะเราจะเข้าชมนะคะ ตรงนี้นะคะ ประตูนี้แล้วก็จะมีประตูอัตโนมัติฝั่งขวามือนะคะ ข้างในนี้จะมีทั้งหมด 6 โรงเรือนนะคะ เป็นทางเชื่อมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชมครบทั้งหมด 6 โรงเรือนแล้วเราจะไปวนออกประตูทางออกฝั่งด้านนู้นอัตโนมัตินะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนั่งรถรางเหมือนเดิมนะคะ รถรางก็จะพาเราไปชมในส่วนโซนที่ 3 นะคะอโรคยาเวลเนสศาลา แล้วก็ไปสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วด้วยนะคะ หลังจากที่สักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วเสร็จแล้วนะคะ รถรางก็จะพาเรานะคะ ไปส่งที่จอยช้อปปิ้งเพลสนะคะ จุดสุดท้ายข้างๆห้องประชุมเมื่อเช้านะคะ ด้านในนี้นะคะสำหรับฤดูกาลนี้โรงเรือนที่ 1 จะเป็น จะแสดงอยู่ในธีมของลาเวนเดอร์นะคะ ก็จะมีดอกเทียนเนาะสำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ดอกเทียนมีลาเวนเดอร์เหลือประปรายนะคะ เพราะว่ามันร้อนช่วงหนึ่งนะคะ มันอยู่ไม่ได้เนาะ แล้วก็มีเทียนมีลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็มีพืชฟอกอากาศนะคะ ในโรงเรือนที่1นะคะ แล้วก็โรงเรือนที่ 2 จะเป็น เฟิร์นนะคะ เป็นในธีมป่าดึกดำบรรพ์เป็นเฟิร์นมากกว่า 60 สายพันธุ์เลยนะคะ โรงเรือนที่ 3 จะเป็นสับปะรดสีค่ะ โรงเรือนที่ 4 จะเป็น global warming ค่ะรณรงค์ลดโลกร้อน แล้วก็จะเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์ฟาแลนอปซิสนะคะ โรงเรือนที่ 5 จะเป็นมหาพีระมิดอียิปต์โบราณพืชทะเลทรายแคคตัสตะบองเพชรค่ะ แล้วก็โรงเรือนที่ 6 จะเป็นประโยชน์ของเส้นใยกัญชงนะคะ จะเป็นดอกหน้าวัวนะคะ หลังจากที่ชม6โรงเรือนแล้วเนาะมันจะวนออกประตูทางออกอัตโนมัตินะคะ ฝั่งด้านนู้นนะคะสำหรับเวลานี้ท่านใดที่จะถ่ายรูปในอาคารนี้ก็ให้ถ่ายเก็บไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กลับมาตรงนี้แล้วเนาะ หลังจากที่ชมครบ6โรงเรือนแล้วให้รอรถรางข้างๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวรถรางก็จะวนกลับมารับเรานะคะ แล้วก็ไปชมโซนที่ 3 กันต่อค่ะ จุดนี้น่าจะใช้เวลาชมอยู่ที่ประมาณ 40 นาที ค่ะ เชิญเลยนะคะนัดเวลากันเลยไหมคะ เผื่อจะได้ ตอนนี้
ไอเองมีต้นเล็กๆมาก ตอนเล็กๆอ่ะเอามายืมหน่อย เอามา
อันนี้ก่อนลาเวนเดอร์
ต้นอะไรวะ
อย่างนี้น่ะ อุ้ย
ตัวซอนเหรอ
พ่อหนุ่มแว่นดำ
ความจริงคือตาเขาหลับอยู่
ลอตเตอรี่ขายหมดแล้วพี่
โอ้โหครับสวยงามมากเลย นี่ครับ ดอกไม้นานาพันธุ์ครับ นี่ ดูครับนี่
ว้าวว้าว
อุ้ยอะไร ของจริงหรือ
โอ้ยว้าวมาก
เนี่ย
นี่ครับ มีพัดลมระบายอากาศนะครับตรงนี้ นะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อครับ <laughs> เฟิร์นต่างๆครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ มาเยี่ยมชมได้ครับเนี่ย ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้โซนแรกนะครับโซนแรก ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ สนุกไหมครับวันนี้
สนุกสนาน
สนุกสนานครับนี่ ดูด้านบนครับเป็นอาคาร นะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ตรงนั้นเป็น
งาช้างง่วงนะ
โอ้ งาช้างครับขอโทษครับนั่นนะ เราจะไปชมโซนต่อไปนะครับ โซนต่อไป น่าจะไปทางนี้ครับนี่ทางนี้ ไม่เคยมาเหมือนกันครับ นะครับ
ข้างนอกมีดอกจริงข้างในมีดอกปลอม ไฟตู
ผสมกัน
ไม่นี่
ผสมประสาน
เข้าไปดูอีตูไว้นี่หมออีตู
แม่นบ่คือตัวแม่นเลย
เดี๋ยวดูอ่ะ
ไม่ใช่ดอก มั่วนะครับในฐานที่สอง ฐานต่อไป นี่ครับ อันนี้เป็นเฟิร์นหรือ ฟิน ฟิน นี่ฮะ เฟิร์นนะครับเฟิร์น
เฟิร์นเขียนได้สองแบบครับ
เฟิร์นเขียนได้สองแบบ นี่ครับ โอ้สวยงามมากครับ นี่ครับ มีหลายนี่อย่างครับเนี่ย นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็มาเยี่ยมชมได้นะครับเนี่ย ค่าบริการไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ในโซนตรงนี้ก็จะมี ไดโนเสาร์ด้วยนะครับเนี่ย ไดโนเสาร์จำลองครับเนี่ย
จระเข้
นะครับ ไม้กลายเป็นหินก็มีนะครับนี่ นี่ครับ เฟิร์นสวยงามมากครับ อันนี้เดาไว้นี้ สวัสดี หลวงดาวมวยนี่หลวง หนวดฤาษีขอโทษครับเนี่ยทำเป็นช้างครับ ตรงนี้หลุดจากโซนเฟิร์นครับเดี๋ยวไปดูโซนต่อไปครับ นี่ครับ โอ้โห อะไรนะครับ พืชกินแมลง อ๋อครับโซน ต่อไปนะครับก็จะเป็น โซนพืชกินแมลงนะฮะนี่ไกด์นำเที่ยวนะครับ นี่ ฝั่งซ้ายมือครับเนี่ยฮะ นะครับดูฝั่งขวาด้วยครับนี่ นะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้โซนพืชกินแมลงครับตรงนี้ สวยงามมากครับ มีจุดเช็คอินด้วยฮะเนี่ย วันนี้เป็นอะไรครับวันนี้ ง่วงนอนทั้งวันครับ
เมื่อคืนทำงานหนัก
<laughs> เมื่อคืนทำงานหนักครับ นี่ครับโซนตรงนี้โซน อะไรไหม พืชกินแมลงครับ นะครับแหมตอนนี้ออกมาจากโซนพืชกินแมลงครับเดี๋ยวจะไปโซนต่อไป ครับ อันนี้ต้น สาระลังกาครับเนี่ยต้นนี้นะครับ สาระลังกา นะครับ นี่ฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับถ้าใครมา เยี่ยมชมเพลาเพลินก็สามารถมาได้นะครับเนี่ย ต่อไปโรงเรือนที่4ครับเป็นลดโลกร้อนด้วยตัวเรา นะครับนี่ เป็นโรงเรือนที่5นะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะมี แบบนี้นะครับเนี่ยมีการให้โยนเหรียญด้วยครับเนี่ย ดูครับดู ก็ไม่รู้ว่าโยนเพื่ออะไรเหมือนกันครับ อ๋อนี่ เต่านะครับตรงนี้แม่เต่า ตะหนุตัวหนึ่งครับเนี่ยอ๋อโอเค เป็นเหมือนการจำลองในทะเลนะครับตรงนี้ โซนในโซนที่5นะครับเนี่ย สวยงามครับ พาเด็กๆมาเที่ยวชมครับระบบนิเวศครับอย่างดีเลยครับเนี่ย นี่ครับ หมีขาวก็มีนะครับอันนี้พระยูน นี่ครับนี่ตัวพระยูน นะครับ นี่นะครับ ขยะในทะเลก็มีนะครับเนี่ยเยอะแยะเลยครับเนี่ย นี่ครับนี่นะครับโอเค ต่อไปหลุดจากโซนที่5นะครับ ไปต่อเลยครับยาวๆครับวันนี้ อันนี้เป็นโรงเรียนที่5นะครับ ตรงนี้ ตะบองเพชรครับอ๋อแคคตัสครับเนี่ย นี่ครับนี่เดี๋ยวเข้าไปนะครับ นี่ นะครับก็จำลอง พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ แคคตัสนะครับ นี่ฮะนี่นะครับ อันนี้ต้นอินทผลัมนะครับนี่ นี่ครับนี่ กระบองเพชรนะครับ บองเพชร <laughs> แคคตัสนะครับ ก็จะมีฟาโรห์ครับเนี่ย ฟาโรห์รามเลสที่2นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์นะครับ อุโมงค์เข้ามานะครับ ก็จะมีรูปภาพวาดนะครับ ของฟาโรห์นะครับ นี่ฮะนี่ อ๋อนี่ครับเป็นลักษณะมัมมี่นะครับตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์สมัยโบราณครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์กระบองเพชร นะครับต่างๆนะครับเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้อูฐครับนี่ นะครับ ดูนะครับ ใหญ่มากตะบองเพชรเขาเรียกว่าถังทอง นะครับนี่
ไม่ใช่
ดูครับ
ใช่บอก
สวยมากเลยครับเนี่ย
เจ๊ป่า
ต่อไปออกจากโซน ตะบองเพชรแล้วครับตอนนี้นะครับ
เขาเรียก
เป็นโซนดอกหน้าวัวโซนสุดท้าย นี่ครับ
หูกระจงปวกอะไร
เราก็เจอควายนะครับรูปปั้นควาย
บ้าน
นะครับ นะครับก็เป็นที่พักผ่อนได้นะครับจัดสวนเล็กๆที่บ้านก็ได้ครับเนี่ยดูครับ หนูฤาษีครับเนี่ย สวยงาม นะครับโซนสุดท้าย โซน ที่6ครับ
หูกระจงควรให้ผูก
ความหลากหลายโอกาสและการต่อยอดกัญชงครับโซนนี้
บ้าน
ไหนดอกอะไรครับเนี่ย
ดอกหน้าวัวครับ
อ๋อนี่ดอกนาวัว
เหมือนดีปรีไทยเราเลย
อ๋อ โอเคโอเค สรรพคุณไม่รู้เนาะ
สรรพคุณไม่รู้ครับเดี๋ยวดอกไม้
<laughs> อ๋อ
เป็นดอกไม้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกกัญชากัญชงต่างๆนะครับตรงนี้
เฮ้ยสักนิดเปล่าครับ มีการ
<laughs> ก็ใช้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เปล่าครับเอาการ
<laughs> นี่ครับ
เม็ดใหญ่มาก
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะครับเรือจำลอง น่าจะของจริงครับเนี่ยนะครับก็มีโมบายต่างๆนะครับ อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ ที่ทำมาจาก ต้นกัญชาหรือเปล่านะฮะเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับยาวๆเลยครับอ๋อ ตรงนี้ ก็หมดแล้วครับหมดแล้วนะครับมาถึงที่ลงรถแล้วครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่แรกนะครับเดิน ถ้าเดินดูจริงๆก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ครับแต่ว่าเราก็ใช้เวลาแบบสั้นๆนะครับ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับในเชิงนิเวศได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะรอรถที่เดิมครับรอรถตรงนี้ นะครับรอรถเพื่อไปอยู่จุดที่2ต่อไปนะครับ นี่ฮะเนี่ยนะครับมาจุดแรกตรงนี้ นี่ฮะ เนี่ยรถมาแล้วครับรถมาแล้ว นี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ ครับเดี๋ยวจะไปทางนี้ ต่อไปจะไปโซนที่2อันนี้ไปตรงไหนครับ
3ค่ะ
โจ้3
ตัวนี้จะไปองค์พระธาตุเขี้ยวแก้วองค์จำลองอโรคยาเวลเนสศาลา
โอเคครับ บรรยากาศข้างทางครับ
ต้องทำหน้าแบบ รับลมใช่ไหม ฟินฟินหน้าฟินฟิน ถ่ายเพื่อน
ไหนดูอีแน็กก่อน
ซูมหน้ามันด้วยซูมหน้ามันด้วยต้องซูมหน้า
แค่บอกว่าดูอีแน็กก่อนดูอีแน็กก่อน นี่ไงรุกยาเหรอ
เอิญทำหน้าที่ดีมากเราต้องแต่
สืบ
วิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชน
ลง
ซิ่งเหมือนกันเนาะ
พุดดี้
จ้าจ้า อันนี้เดิมหมุยเดิมรีบต้นกลืนครับเนี่ย
ต้นมะเดื่อ
มาเดือป่าครับขอไป จิ้มน้ำพริกอร่อย
ตีอันนี้มะเดื่อเลยนะ
มะเดื่อนครสวรรค์ อ๋อ ไม่แน่ใจครับเนี่ย อันนี้เป็นนิทรรศการอะไรครับตรงนี้
เกี่ยวกับอโรคยาเวลเนสศาลาค่ะ
โอเคครับ
เชิญด้านในเลยค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะข้างในนะคะจะบอกความเป็นไปเป็นมาของอโรคยาศาลาค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อนี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับก็เป็นนิทรรศการต่างๆครับเนี่ย สวยงามมากครับ โอเคครับเดี๋ยวชมกันต่อครับ
นิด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 
นี่ครับ ก็มาในนี้ก็จะได้กลิ่นสมุนไพรต่างๆครับ นี่ครับก็นี้เป็นที่ บดยาสมัยก่อนครับนี่ครับนี่ก็จะมีหุ่น นี่ครับก็จะ นี่ครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชั่งตวงต่างๆครับเนี่ย นี่ตัวอย่างยาครับเนี่ย นี่ครับก็เป็นสมุนไพรต่างๆครับในนี้ครับ นี่ครับก็ กระเทียมขิงข่าตะไคร้มีหมดครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่บดข้าวครับเนี่ย
พี่
สมัยก่อน
พี่ทันใช่ไหม
ทันครับทัน
ต้องเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ถามว่าใช่ครับเนี่ย
แล้วที่ว่าโม่แป้งอะไรก็คือ
อันนี้แหละครับนี่แหละครับ
อ๋อ
มีฐานนะครับ
ไม่
ครับ
ไม่ทัน
นี่ก็ถังสมัยก่อนครับเนี่ย
เย็นเส้นนี้เอาบอก
เดี๋ยวเราใส่ข้าว
กระต่ายขูดมะพร้าว
ไหนฮะไหน
นี่ไง
โอ้นี่กระต่ายคุณของเราลืมดู นี่ นะครับ อันนี้ก็สมุนไพรต่างๆนะครับตะไคร้ อัญชันนะครับ ดอกมะลินะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ สวยงามครับข้างบน ดูครับ
ขวดนี้มันหอม
นี่ครับก็เป็น สมุนไพรต่างๆครับท่านผู้ชม โอเคครับก็หมดประมาณนี้นะครับ ครับที่ค้างไว้เดี๋ยวจะเดินพาไปชม ตรงข้ามสะพานนิดหนึ่งครับ นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับนี่ นะครับสองฝั่งครับ นี่ นะครับก็มีอาคารหลังเก่าครับเนี่ย สวยงามมากครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ร.5นะครับเนี่ย รูปปั้นร.5นะครับตรงนี้ก็สักการะได้ครับเนี่ย นะครับก็จะเป็น ก็เหมือนอาคารนะครับอาคารต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับก็จะมีทางเดินไปที่เรามาสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับเนี่ยบรรยากาศดีครับ นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้ สวัสดีครับ